ทางด้านของกอนช.นะนี่คุณผู้ฟังค่ะเดี๋ยวดิฉันดูเพิ่มเติมให้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขามีการประกาศแล้วด้วยเหมือนกันนะว่า
ใช่เป็นการประกาศพื้นที่เฝ้าระวังนะคะ น้องอนิกา
อืม
น้ำท่วมฉับพลัน
น้ำท่วมอืม
ค่ะ
นะคะ ยังไงต่อพี่ต้นน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลาก
น้ำป่าไหลหลากวันไหนบ้าง
เจ็ด ถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้
ภาคเหนือตะวันออก
ภาคใต้
ใต้ นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทางด้านของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอนช.ก็ออกประกาศนะ
อืม ค่ะ
นะคะ บอกว่าเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ระบุบอกว่าทางกอนช.ก็ได้ติดตามสภาพอากาศ ก็พบว่าจะมีร่องมรสุมพาดผ่านประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
อืม ค่ะ
ยังคงพัดปกคลุม แล้วก็มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง
อืม
ทำให้นะคะ
ค่ะ
ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็ฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนภาคใต้
อืม
ภาคใต้จะยังคงมีฝนต่อเนื่องโดยเฉพาะด้านรับมรสุม
อืม ๆ ค่ะ ค่ะ
และมีฝนตกหนักบางแห่งในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้คุณผู้ฟังนะคะวันนี้วันที่ห้า
ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไป
ค่ะ
นะคะ
ซึ่งทางกอนช.เองเขาก็ได้ประเมินวิเคราะห์สถานการณ์น้ำนะคะ ด้วยฝนคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยา
ค่ะ
และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน ก็พบบอกว่าพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำ
อืม
พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และพื้นที่ชุมชนเมืองที่เคยเกิดน้ำท่วมขังไม่สามารถระบายได้ทันเนี่ย
อืม
มีที่ไหนบ้างคุณผู้ฟัง ภาคเหนือ
ค่ะ
ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่ก็เป็นจุดเดิม
อ่า
ๆ นะคะ ที่ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหา
อำเภอไหนบ้างเชียงดาว
ก็จะมี
แม่แจ่มแม่วาง
ใช่
กัลยาณิวัฒนา จอมทอง สะเมิง อมก๋อย และฮอด
ค่ะ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยต้น
แม่ฮ่องสอนก็จะอยู่ในอำเภอเมืองนะคะ แล้วก็อำเภอแม่ลาน้อย แม่สะเรียง ขุนยวม
อืม
ปางมะผ้า ปาย แล้วก็สบเมย
ค่ะ ลำพูนค่ะ อำเภอทุ่งหัวช้าง แม่ทา บ้านโฮ่ง และป่าซาง
อืม
จังหวัดตากที่อำเภอแม่ระมาด แม่สอด พบพระท่าสองยาง และอุ้มผาง จังหวัดแพร่
ค่ะ
อำเภอเด่นชัย
อืม
จังหวัดพิจิตร อำเภอบางมูลนาก
ค่ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอฟากท่า จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอวิเชียรบุรี และจังหวัดอุทัยธานีที่อำเภอหนองขาหย่างนะคะ
อืม
ส่วนภาคตะวันออกล่ะ
ค่ะ
จังหวัดฉะเชิงเทราที่อำเภอบ้านโพ
โอ้ บ้านโพนะคะอืม
นะคะจังหวัดสระแก้ว อำเภอวัฒนานคร
ค่ะ
จังหวัดชลบุรี อำเภอพานทอง จังหวัดระยอง อำเภอเมืองระยอง บ้านค่ายและแกลง
อืม
จังหวัดจันทบุรีค่ะ อำเภอเมืองจันทบุรี
ค่ะ
แหลมสิงห์ และขลุง จังหวัดตราด อำเภอเกาะกูด เกาะช้าง เขาสมิง เมืองตราด แหลมงอบ แล้วก็คลองใหญ่ด้วย ส่วนภาคใต้ ภาคใต้นะคะ ระนองค่ะ ระนองที่อำเภอกะเปอร์ เมืองระนอง และก็สุขสำราญ จังหวัดพังงา อำเภอกะปง คุระบุรี ตะกั่วทุ่ง ตะกั่วป่า และท้ายเหมือง จังหวัดภูเก็ตก็มีด้วยนะ นะคะที่อำเภอกระทู้
อืมค่ะ
ถลาง แล้วก็เมืองภูเก็ต จังหวัดกระบี่ค่ะ อำเภอคลองท่อม เกาะลันตา เมืองกระบี่ เหนือคลอง แล้วก็อ่าวลึก จังหวัดตรัง ที่ไหนบ้าง อำเภอเมืองตรัง กันตัง และปะเหลียนนะคะ จังหวัดสตูล อำเภอละงู จังหวัดยะลา อำเภอรามันนะคะ ซึ่งกนช.ค่ะประกาศนะพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือนะพี่ต้น
ค่ะ
เขาก็
อืม
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการนะคะ ติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร
อืม
ในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมอยู่เป็นประจำ หรือว่าพื้นที่ชุมชนเมืองที่เคยเกิดน้ำท่วมขังไม่สามารถระบายได้ทันนะ
ค่ะ
รวมถึงเตรียมแผนค่ะ เตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลาก เตรียมความพร้อมบุคลากร เครื่องจักรเครื่องมือ กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ
อืม
ลอกท่อระบายน้ำ แล้วก็บูรณาการความพร้อมให้ความช่วยเหลือได้ทันที